Anche il questo è bello. Sleeping? Why not sleep? Fatto così.
No, sleep, vedi, con la testa dentro.
Say one leg. Guarda grande pesce qua. Bleh. Anche un uccello dorme. Bah. Guarda. Andiamo.
Sono lì. Ah, ce l'ha Fra. Dai, fermati, l'acqua. Vai, Isa, corri. Smettila, Aurora. In faccia! Mamma, mi serve per prendere l'occhio che mi ha preso Giada. Io non ci posso. Tanto noi due. Ma cosa c'entra? Ma non è cosa! No, ma stanno dormendo.
Credo di sì.
Giada! Guardate la mano, guardate la mano. Veramente. Veramente.
Ciao! Aspetta lì. Halloween. Super Halloween. ต้องถ่ายวิดีโอ Super Halloween. Fai video.
È sempre bello. Aspetta che
Sì.
E perché? Cosa fai?
Ah, tutti dentro. Uff.
Saranno a fare il giro.
Dove?
Di cosa?
Mangia, mangia.
Il pupazzo?
Ah, sopra lì.
Control.
Ah, sì?
And like some predator to kill. They live here from here.
Guarda.
Ma to stay to control.
Due, tre.
Io vanno dentro le buche.
มาแต่ว่า
Va dentro.
เออ <laughs> Ciao. อะไรอะ ตัวอะไรไม่รู้ ดู ดู กำลังจะกลับบ้าน
Arriva, arriva.
นี่ อันนี้เป็นจ่าฝูง
Devi pagare. No, no, non si sale, non si sale.
ขุด น่ารักดีนะ
Ah, dove?
ไอตัวข้างบน ข้างบนเขาก็จะ ไอ้นี่ นี่ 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 เอาขุด ขุด ขุด ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เห็นแต่หาง เห็นแต่หาง จ๊ะเอ๋ หนูใหญ่ หนูพุก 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 เฮ้ย เขาเอิ้นตัวหยังวะ Come si chiama?
Suricati.
Suricato.
Non so, in Thai.
ดูตัวนั้น ตัวนั้น เอามาใกล้แล้ว มาใกล้แล้ว ว้า ตี ดี ดี ดู ดู โอ้ มาใกล้มาก อือหือ จ๊ะเอ๋ โอ้ย
In Thai è questo, forse.
มี meerkat In Thai เรียก meerkat Meerkat โอ้ ข้างบน เออ เขา นี่ไง เขา control ให้เพื่อนหากิน ไอ้ตัวนั้นก็เป็นจ่าฝูง นี่ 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 เอามาใกล้แล้ว เอาขุด ขุด เอ้ย มาใกล้มาก
Ehi.
<laughs>
Dove sta andando? Oh, è scappato. Fammi tornare
ขุด ตัวนั้นขุด เออ น่ารักดี จะซื้อตุ๊กตามันมาอยู่นี่
Immagina com'è la vita al di fuori da queste mura.
Guarda, guarda così.
L'infinito oltre la siepe.
Guarda che te l'ho detto, sono molto curioso, potremmo
ซื้อตุ๊กตามันมา
Guarda così.
What นี่ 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 ไหนอะ เพราะมันติดกระจกไม่เห็น เห็น นี่ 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 จ๊ะเอ๋ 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 กำลังจะกลับ โอ้ย ตัวนั้นน่ารักอะ ใช่แล้ว เดี๋ยว Aspetta poco. มาสวนสัตว์กำลังจะกลับบ้าน อันนี้เขาก็จัดฮาโลวีน กำลังจะกลับบ้านทางออก อันนี้คือทางออก ฉันก็เลยไลฟ์สดจากแป๊บดีกว่า ข้างในก็มีเสือ มีนก มีเสือ <laughs> กำลังจะกลับบ้านไง <coughs> ดูแป๊บนึง นี่มาใกล้แล้วเธอมาใกล้แล้ว ตอนแรกมันอยู่ไกลมากตัวนี้ นี่เดี๋ยวไปเอาใบไผ่มาให้กัน ฉันไปเด็ดใบไผ่มาให้กัน นี่ มันชอบกิน เอาใบไผ่ใบไผ่ เออ เอาใบไผ่ใบไผ่ใบไผ่เอานี่ เอานี่ อะไรเนาะ <laughs>
Sono pure secche.
อะไร หืม อ่ะสิ <laughs> มันจะตูดดิอ่ะลิลิลิ อะไร ลิ อันนี้ เออ <laughs> น่ารัก เหม็น นี่เยี่ยวกองไว้นี่เหม็นมาก ให้จับไหมอ่ะ อันนี้เอาไหมเนี่ย ตามันไม่เห็นเหรอ เออเนาะสงสัยเอามันไม่ชอบฉันอ่ะ มันหนี <laughs> โอ้ นู่นดูนู่นเขายาวมาก อูฐเอ้ยอูฐอูฐอันนี้อูฐ เขายาวมากตัวดำๆอ่ะนู่นอ่ะ เฮ้ยเดือยเดือยเดือย มีสองตัว เดินรอบทางนู้น <laughs> ดูปากดูปาก
Come lo chiamerò?
เออสงสัยนั่น นู่อุ้มตัวใหญ่มาเท่นี่ ยำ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  พี่
A lui gli piacciono le foglie.
อ่า
Non buttargli niente, Dennis. Se no ti sputa.
Capita, Dennis, capita.
Non capito. ไป Mangia lì.
Perché mi guardi tu?
Guarda il piccolo.
Perché mi guardi?
ที่ไหนครับ คุณวัฒนาโชค สวัสดีนะคะ <laughs> ที่สวนสัตว์ที่อิตาลีจ้ะ ว้าสวัสดี ระวังมันกินหมีแพนด้าแดงนะ อี
Quella quando lì. Ciao. Mi sta guardando benissimo.
<laughs> ฮะนั่น มันเรียกไปกินข้าวแล้ว ได้ Mangia lì. Daddy อ่ะ ไปทำไม ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว เขาเอิ้นไปกินข้าวแล้ว อาลี หรือ call the name อาลี ตึงตึงแครอทแครอทแครอทหน้าตาเฉย <laughs> น่า
Un sorriso per la stampa.
เขาเรียกไปกินข้าวมันไม่ไปเนาะ นั่นเดี๋ยว put a แครอทนะนั่น อืม อืมไว้
Adesso però li aspettiamo, non andiamo dovunque.
อืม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 เด็กชอบเออ เขาพาลูกมา มีแต่ลูกอ่ะ เขาพาลูกมา มีฉันมาสองคนกับสามี <laughs> ปกติเขาจะพาเด็กมา
Quello non è un cammello.
ฉันมาสองคน เขาพาลูกมา มีแต่เด็กๆนะ ฉันก็มากันสองคนนี่แหละ นี่โอ้นี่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 มาตั้งแต่8 โมงเช้า9 โมงเออ เปิด10 โมง น่ารักอ่ะ ไม่ เฮ้ย <laughs> Com'è? Ali อาลาอาลา Prende la mano quello.
Mm.
อันนี้อาลี Qui qui qui.
No, non ha fame.
เฮ้ยนู่นอันนั้นโผล่ออกมาแล้ว อาลีอาลา
No, non like you.
อันนี้
Qui perché devo prendere il
อันนี้
che ho fatto stampare
อันนี้
e che niente, c'è un errore, quindi sono.
No, non ha fame.
Sì.
อุ๊ฟ
Quindi tutto buca.
Mi spiace perché
อึ๊บ นี่ เป็นไง เป็นไง
Dromedario, giusto?
Andiamo!
Vediamo.
Ah no!
Fa così?
Guardate!
Eh sì, eh.
Guardate!
เขาไปรอกินข้าวกันไม่ไป
Dromedario, dromedario.
ตัวนั้นก็สวยนะ ตัวอะไรอะ
Hai visto? Questi sono come gli animali del deserto.
Guarda, laggiù, laggiù.
นี่ทางออก
Ah, bufali.
<chuckles> ไอ้คนนั้น เด็กคนนั้นบอกว่าควาย ควายอะไรเป็นตัวอย่างเงี้ย <giggles> <sighs> แบตหมดเฉยเลย Stop here a bit and go huh? Come back here <coughs> กำลังจะกลับมาดูนกอันเนี้ย กลับมาหามันอีก กลับมาหามันอีกแล้ว จี๊ดดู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  เออ ยืนขาเดียวเนี่ย ดู ถ้าตอนเขาบินนะจะสวย
No, me li ha stampati 300 con un errore che
นี่ สวัสดีนะคะ คุณสุพรรณ
capisco come no, abbia fatto a non
สาธาเที่ยง สวัสดีนะคะ
Guarda, c'è un'immagine che ha
อุ้ย
vedi che non sono dritti.
ดูนกอยู่บน
Vedi, si vede proprio. Quindi te li fa tutti? No, gli chiederò di rifarmene 120, almeno quelli dell'hotel che me
โอ้บินแล้ว
Cioè,
โอ้ไม่ทัน
Darglieli sbagliati me la sento.
เขาบิน
Ci sono
เขาบินปีกเขาสีชมพูอ่ะ สวยมาก
Ma infatti gli altri mi sa che li regalerò perché sono sbagliati.
C'è il pellicano maggiore e il fenicottero maggiore.
Vabbè, tanto poi li metto nel camino.
เอา
Chi ti ha fatto il buono non era compreso il libro.
ดื้อจริงๆเลยเด็กที่เนี่ยยายจอย <laughs> มาเที่ยวสวนสัตว์เขากำลังจะกลับบ้าน <coughs> ไม่ได้ถ่ายไลฟ์สดหรอกเพราะว่า ห่วงถ่ายคลิป นี่ ผีหลอกก็ยังพอทน <laughs> ดูผีหลอกสิ นี่ ดูผีหลอกสิ นี่ กลับมาหาไอ้ตัวนี้ ตรงนี้อูชีตะ <laughs> ดูมันน่ารักอะเข้าไปหามันอีกก่อน กลับไปหามันอีกก่อน คนเพิ่งมาเรากลับแล้ว เอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเขามาเรากลับ เจ้า นี่ก็ซื้อตุ๊กตามันมาด้วยอุ้มมันยืนหมดเลย ดูนู่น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 ดูมันยืนน่ะ ดูมันยืนน่ะน่ารักเนาะ นี่ โน่นยืนอยู่โน่นนะ ไอ้จอยเบิ่ง เอ้ย ดูเขายืนน่ะ เอาเอาเยอะเยอะ ขุดเป็นรูหมดเลยเนาะ อึบ ใช่ ตัวข้างบน ชึบใน นั่นก็เยอะนั่นก็เยอะ
Ci sono i suricati. No, guarda quello là in alto.
เอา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 
Papà, guarda, sono suricati.
เอายืนแล้วยืน
Prende un po' di sole.
เอายืน ไม่ยืนฮะ ไปห้องน้ำมา เออฉันก็กำลังจะออก โอ้ หามันอีกแล้ว นี่ยืนอยู่บนนั้นนะน่ารักอ่ะ
Allora se hai paura perché vuoi andare?
เตน ตุ๊กตามันมา
Is outside, eh? After cannot enter again.
Finish. มาเล่นกระโดดยางอะไรอยู่ในนี้ ใหญ่เหมือนกันเนี่ย ค่าเข้าคนละ310 บาทเนาะค่าเข้าเนาะ ไม่ถือว่าแพง นี่ <laughs> คนเขาเพิ่งมาเรากลับบ้าน พอละ ขี้เกียจเดินแล้วมันใหญ่ <laughs> ดูตุ๊กตาฉันจะอวดตุ๊กตา สามตัว วัดดี <laughs> เออ มันก็ไม่ซื้อตัวเดียวเนาะมึงซื้อสามตัวเลยนะ ปี เป็นไงเป็นไง น่ารักอ่ะ สามเลยนะ ไม่หนึ่งก็ไปดู foto qua อีลี ที่นี่ตัวนี้น่ารัก ตัวตะกี้นี่แหละที่มันยืนอยู่บนนั้นน่ะ ไอ้ foto qui ไว้ นี่นี่ fai mia foto เฮ้ย เร็วๆ บอกให้ถ่ายรูปให้ผัด Not close เร็วๆเจ้ Not close. No. <laughs> ว้า Vero.
No.
Pikachu นี่ยีราฟ Tu vuoi? No, ดู qua no.
No.
Andiamo. Finito. <laughs> สามตัว เด็กยังไม่ซื้อเลย ฮะ ยังไม่ซื้อเลย ซื้อตั้งสามตัว ทางออก กลับบ้านแล้วที่จะ
Ma pagare il parcheggio dove si paga?
<laughs> ที่หายไปวันนี้หายไปไม่ลงคลิปไม่ถ่ายไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยวันนี้ <coughs> คลิปที่ลงไว้จะเป็นคลิปที่ทำตั้งแต่เมื่อวาน ยีราฟจีนาฟ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มาเที่ยว มีแต่เขาพาลูกพาเต้ามา เราไม่มีลูกเราก็พากันมาเองนะ <laughs> เป็นไง สองผัวเมียเนี่ย เอา ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ ลงคลิปเมื่อวานเออนี่ก็คลิปตั้งแต่เมื่อวานหมดเลยว่ามัน นี่ เด็กเขาก็จะแต่งตัวมา งานเขายังไม่สิ้นสุดงานฮาโลวีนนะ ตรงนี้ ทางออกทางนี้ มื้อนี้ก็บ่ได้ ไม่ได้ดูอะไรวันนี้ เป็นไร <coughs> กลับบ้านกลับบ้าน ไปดูเสือก็ ไม่ทำอะไรมีแต่นอนเสือ มีแต่นอน เสือไม่รู้จักตื่น เสือนอน ต้นไม้เปลี่ยนสีก็จะสีสวยอย่างเงี้ยนะ ตัวไอ้นั่นน่ะน่ารัก เขาให้เข้าไปเขาก็ ให้ไปถ่ายรูป เวลาเราไปถ่ายรูปกับมัน มันก็ยืนแอคท่าให้ถ่าย <laughs> Meerkat เหรอ meerkat เออชื่อมัน ตัวใหญ่ก็มี นี่ ต้นไม้เปลี่ยนสีก็จะเป็นสีสวยแบบนี้ มันก็จะเป็นบ้าน มาเช่านอนได้ นอนเฝ้าบ่อปลาให้เขา เป็นห้องพัก <laughs> นี่นะคะ ต้นไม้เปลี่ยนสีก็สวยไปอีกแบบเนาะ นี่เขาก็เข็นลูกเข็นเต้ามาเห็นไหม อุ้มลูกอุ้มเต้ามาเรามากันสองคน <laughs> ดีไม่ต้องเรื่องมาก เขามาเรากลับ <coughs> ปิดทุ่มหนึ่ง เขาเพิ่งมาเรากลับแล้ว เออ มันไม่ตื่นเลยนะเสือน่ะ มีแต่นอน ไม่ได้เห็นเลย นี่ ถ้ามีลูกมีเต้าพาลูกมาดูเนาะ สัตว์เยอะมาก เพนกวิน เออ น่าจะไลฟ์สดตั้งแต่ตอนที่เพนกวินกินข้าวกินอาหาร รอเขาให้อาหารเพนกวินแล้วก็กลับ นกเพนกวิน เพนกวินนะ มัน ดีแล้ว เออ เห็นไหมนี่วุ่นวาย เดี๋ยวก็จะกินข้าว เดี๋ยวก็ หากับข้าว <laughs> สบายมากสองคนเรา ไปกลับอย่างเดียว ซูม นี่นะ พื้นที่กว้างขวางมาก หน้าแล้งก็จะคนเยอะ อู้ ขี่ม้าแล้วนู่น Cavolo ขวานะ
Cavallo.
Cavolo ทางโน้นเป็นบ้านขี่ม้า โอ้ม้าสวยมาก <laughs> Parcheggio paga.
Sì, però non so capito come. Ma
Dove? <laughs>
ci sarà qualcuno.
<coughs> เอาเข้ามาเรากลับยายจ่อยเอ้ย เขาเพิ่งมาเรากลับแล้ว พอแล้ว มาทำอะไรมันปิด ทุกคนติดclose auto เขียวล่ะคิด
No. Non so, forse stasera c'è Halloween alle 9.
9
Normalmente alle 5.
Sì.
Poi dipende, sabato e domenica alle 9.
ไม่เป็นไรอะ แค่นี้ก็ขับรถชนกัน ทำไม Accident <laughs>
No, se stanno lì. Oh. Ah, lì c'è il Man to Face.
Not close. นี่ เดี๋ยวก็ลงแล้ว เอาสักครึ่งชั่วโมงเนาะ แบตหมดพอดี เขาเพิ่งมา <laughs> เรากลับบ้าน เราเดินพอแล้ว เราเหนื่อยแล้ว นี่ เจ็บคอ หน้าหนาวเนี่ยคนก็เยอะ หน้าร้อนคนยิ่งเยอะ ตรงแถวนี้จะไม่ค่อยมีที่จอดรถเลย นี่ มีที่เดียว Ricordo. Lì. <laughs> ไปละเด้อบัดนี้จะกลับบ้านแล้ว ลงละเด้อบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันเมื่อมีโอกาสนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว